สวัสดีครับผม วันนี้เราจะพามาดูการเปลี่ยนถุงอะโวคาโดกันนะครับ จากสวนเพชรธงชัยอะโวคาโดพบพระจังหวัดตากประเทศไทยนะครับผม วันนี้เราก็จะมาดูการเปลี่ยนถุงนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาเปลี่ยนถุงของสายพันธุ์เรดเวียดนามนะครับ ถุงของเราใช้ก็จะมีอยู่ 3 ขนาดนะครับ ถุงที่เราใช้กันนะครับ วันนี้เราก็จะใช้มีถุงดำนะครับ ถุงดำเราก็จะขนาดนี้นะครับ ขนาดประมาณ 7 นิ้วนะครับ 6 นิ้ว 7 นิ้วนะครับ สูงก็จะประมาณ 8 นิ้วนะครับ แล้วก็อีกถุงแบบนึงนะครับ อันนี้จะเป็นถุงขาว ถุงขาวข้างในสีดำนะครับ อันนี้ก็จะถุงประมาณ 10 นิ้วนะครับ กว้างประมาณ 10 นิ้ว เส้นผ่าศูนย์กลาง แล้วก็สูงประมาณ 11 12 นิ้วนะครับ ฟุตหนึ่งนะครับผม แล้วก็จะมีถุง อันนี้ถุงปลูกนะครับ ถุงปลูกเป็นยี่ห้อของ Easy Grow นะครับนำเข้ามาจากอินโดนีเซียนะครับ วันนี้เราใช้ถุงไซส์ขนาด 15 ลิตรนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางก็จะประมาณ 12 นิ้ว สูงก็จะประมาณ 10 นิ้วนะครับ นี่ครับประมาณกว้างก็ประมาณ 11 นิ้วหรือ 11 นิ้ว 10 นิ้ว 11 นิ้วนะครับ สูงแต่สูงก็อยู่ประมาณ 10 นิ้วนะครับ เราจะมี 2 ไซส์นะครับ เพื่อแล้วก็จะมีถุงดำมีถุงดำขาวแล้วก็มีถุงปลูกนะครับ เป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ เป็นถุง15 ลิตรนะครับ วันนี้เราใช้ 15 ลิตร วันนี้เราจะเปลี่ยนถุงปลูกกันนะครับ เปลี่ยนไว้สักหน่อยนะครับนี่ครับถุงปลูกเราก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถุงปลูก อันนี้เราใช้ยี่ห้อนี้เลยนะครับเรานำเข้ามาจากอินโดนีเซียนะครับ ซึ่งอายุการใช้งานของถุงปลูกก็จะอยู่ประมาณ 8-10 ปีนะครับ แล้วแต่ว่า 6-7 ปีนี่ไม่ขาดแน่นอนนะครับ เขารับประกันนะครับ แต่ก็อาจจะมีหูหิ้วนี่อาจจะมีบ้างนะครับ แต่ว่าตัวถุงนี่ก็จะทนต่อสภาพดินฟ้าอากาศนะครับ ทนร้อนทนหนาวทนฝนนะครับ ก็อยู่ได้หลายปีนะครับ ก็จะเปลี่ยนนะครับ อันนี้แต่เราก็จะเปลี่ยนครับระบบรากเราก็จะเปลี่ยนประมาณนี้นะครับ ระบบรากแล้วเราก็จะเปลี่ยนลงไปในถุงนี้นะครับนี่ก็ใส่ดินนะครับ ใส่ดินลงไปนะครับ ถุงก็จะประมาณนี้ครับ ถุงที่เราเปลี่ยนต้นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เราเปลี่ยนออกเสร็จก็จะประมาณนี้นะครับ นี่เราเปลี่ยน วันนี้เราเปลี่ยนเรดเวียดนามนะครับ ซึ่งเราก็จะ เพื่อให้ต้นมัน โตขึ้นกว่าเดิมนะครับ ถ้าเราถุงเล็กอยู่ก็ต้นเราก็จะยังโตช้าครับแล้วก็จะเปลี่ยนถุงให้ถุงขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ ระบบรากของเราก็จะประมาณนี้ครับ จับยกขึ้นมาโดยที่ ไม่หลุดนะครับ แผลเสียบยอด ก็จะ ติดดีนะครับผม ก็จะแผลเสียบยอดเราก็จะดีมากแล้วครับ นี่เราก็จะเปลี่ยนถุงเพื่อให้ได้ขนาดที่โตขึ้นกว่าเดิมนะครับ อันนี้เราเปลี่ยนไว้นะครับเลี้ยงเข้าฤดูฝนแล้วนะครับผม โอเคครับ